ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน รื่นเริงกับต้อง EP นี้นะคะ เดี๋ยวต้องจะพาทุกคนไปแอวเหนือ ไปเชียงใหม่ค่ะ จะพาไปรื่นเริงกันที่เชียงใหม่นะคะ คือทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ต้องได้มีโอกาสไปก่อนที่โควิดระลอกใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ ปุบปับทริปค่ะ ไปด้วยกันทั้งหมด 4 วันนะ แต่ว่าปุบปับชนิดที่ว่าวันนี้จองตั๋ววันมะรืนบินอะไรประมาณนั้นเลยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันละกัน คือไหนๆไปธุระแล้วก็อาศัยโอกาสนี้ไปเที่ยวเลย ก็พยายามแบบเก็บภาพมาฝากทุกๆคนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทริปนี้ต้องไปไหนไปทำอะไรยังไงมาบ้างไปเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไปใส่บาตรนี่แวะซื้อข้าวเพื่อไปใส่บาตรนะคะง่วงมากเลยตอนนี้ตื่น6 โมงแวะซื้อข้าวแล้วก็กำลังจะไปใส่บาตรที่วัดบนเขาใช่ไหมนะพ่อพ่อบอก <laughs> ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาไหว้ครูบาศรีวิชัยด้านหลังเลย คนเยอะเลยตอนนี้ กาแฟตึกร้างนะคะ มันเป็นใกล้ๆกับ พระธาตุแวะได้อยู่ อร่อยดีนะคะ มา drop ที่อีกหนึ่งสวนนะคะ อันนี้เป็นสวนลุงสิทธิ์กับป้าบูนนะคะ เป็นสวนเล็กๆนะคะ อยู่ริมในซอยนี่แหละค่ะ ซึ่งก็สวยดีมีต้นไม้ แล้วที่นี่คือมี prop ส่วนใหญ่ทุกที่ก็จะมีนะ แต่ที่นี่จะแบบว่ามี prop แบบเยอะเลย ให้แบบว่าถ่ายรูป มี prop ให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวขอลุยก่อนนะคะ นี่เขามีมุมให้ถ่ายนะคะ เป็นขึ้นบันไดมา แบบนี้ แล้วก็ดีมากเลยไม่มีคน นี่เหมาสวนนะคะ <laughs> สวนลุงสิทธิ์ใช่ไหมนะ ลืมอีกละ ลุงสิทธิ์ กับป้า นนท์ ลืม วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ แต่ว่าต้องเนี่ยจะมาโดยที่ไม่ได้จอง คือหลักๆแล้วเนี่ยที่ใหญ่ๆที่เขามักจะมากันนะคะคือ I Love Flower แต่ว่าไม่ได้จองมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปจองคิวแบบ walk in เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เรารอคิวใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาเที่ยวสวนแถวๆนี้ได้คือจะมีสวนแบบเยอะมากเลยนะคะสวนแรกที่ต้องแวะมาคือป้านกเอี้ยงนี่
ใหญ่ครับ 10 กว่าไร่
ใหญ่ใช่ไหมคะพี่
10 กว่าไร่ครับ
ว้าว 10 กว่าไร่เลยนะคะ ก็มีที่จอดรถด้วยค่ะ อันนี้จอดรถแล้ว แล้วเดี๋ยวมีรถ
ครับจอดรถฟรีครับ
นี่ขึ้นรถนี้ไปที่สวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเรามากันค่ะ อันนี้ซื้อมา 50 บาท มงกุฎดอกไม้ก็ถือว่าช่วยชาวบ้านด้วยนะคะ เราก็มี prop เป็นของตัวเองเป็นดอกไม้สดด้วย ไปค่ะ ถ่ายรูปกันแต่ว่าไม่รู้เขาทำเล็กหรือหัวเราใหญ่ มันก็เลย อาจจะร่วงได้นะคะ เราก็จะคิดว่ามันเล็กไปหัวเราไม่ใหญ่หรอก โอ๊ยหมุนไม่ได้ เห็นเขาถ่ายกระจกกันมันถ่ายยังไงอะ ถ่ายไม่เป็นอะ แล้วมันต้องยังไงอะ ตอนนี้นะคะเรามาที่ I Love Flower แล้ว คือเราจองคิวไว้แล้ แล้วเราก็ไปที่สวนป้าเอี้ยงข้างๆ ได้เวลาถึงคิวเราก็มารอแป๊บหนึ่งค่ะ ก็เลยได้คิวเลย ตอนนี้ก็ขึ้นรถอยู่นะคะ ก็อันนี้สำหรับใครที่ไม่ได้จองมาล่วงหน้า เพราะว่ามันจองมาแบบเต็มอะก็ลอง walk in ดูได้นะคะ ก็สามารถได้เพราะแบบต้องก็ walk in มาจองคิวที่นี่แล้วก็ไปสวนใกล้ๆก่อน ถึงแล้วนะคะ I love flower ของเรา ก็ คืออุปกรณ์เยอะมากเพราะว่าไหนจะแมสไหนจะอะไร ถึงแล้ว I love flower ค่ะ ก็จะเดินเข้าไปที่นี่เลย อยากจะบอกว่ามันก็มีลมเย็นนะ แต่แดดก็แรงเหมือนเดิม ถ้าเกิดเช้ามากๆเนี่ยนะคะ ก็จะแบบว่ามีความเย็นคนเยอะใช้ได้เลย ดอกไม้ที่นี่เขาก็จะแบบไล่สีกันแบบนี้ ข้างหลังนี้ เห็นไหมนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่คือ I love flower นะคะ ถ้ามาหน้าหนาวน่าจะเย็นอะตอนนี้ก็เช้าๆคือเย็นค่ะ แต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก เปลี่ยนชุดด้วย เพราะว่าคือจริงๆ plan เนี่ยจะต้องมีไปไหว้พระด้วยนะ แล้วเอาชุดมาไม่พอ ก็เลยจะเก็บชุดเอาไว้ใส่ไปไหว้พระ <laughs> ก็เลยเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้ การชมดอกไม้ของเราในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> เพราะสุวัจยาเหนื่อยอะสุวัจยาไม่ไหวแล้ว สุวัจยาร้อนมาก ตื่นเช้ามาก จริงๆที่ I Love Flower เนี่ยนะคะ หรือว่าจริงๆสวนแถวๆเนี้ย ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจในการถ่ายรูปหรือมาคนเดียวนะ เขามีตากล้องให้จ้างด้วยนะ ก็แบบถ่ายแป๊บเดียวแล้วก็ส่งไฟล์ให้เราเลย เท่าที่รู้นี่ชั่วโมงหนึ่งประมาณ1,000นะคะ มีถูกกว่านั้นก็มีนะ เกิดใครมาคนเดียวหรือว่าแบบไม่มั่นใจถ่ายรูปสวยไม่สวยก็จ้างได้ ที่ I Love Flower เขาจะมีน้ำแล้วก็มีขนมให้ด้วยนะคะ ก็ไปกินน้ำกินขนมดีกว่า นิ่งขนาดเนี้ย นี่เขาอาบแดดจนไหม้แล้วอ่ะจริงๆ
ที่จะปล่อยโอกาสทองให้พลาดอีก เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น ตัวแขวนไว้กับตัว
ตอนนี้นะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาไหว้ พระธาตุนะคะ พระธาตุดอยคำวันนี้เราจะมาไหว้พระธาตุดอยคำพร้อมกับแก้บนด้วย เลยมาแวะซื้อ มะลิ เป็นพวงเพื่อขึ้นไปแก้บนที่พระธาตุดอยคำนะคะ ก็เช้ามากแต่ว่าอากาศดีมาก เพราะว่าอากาศเย็นมาก แต่ว่าก่อนที่จะไปไหว้พระธาตุดอยคำนะคะ ก็ต้องไหว้นะคะ ปู่แซะย่าแซะข้างล่างก่อนที่เชิงเขา
ชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมาเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
พูดแข่งกับลำโพง
เมื่อจบแล้ว
ดีจัง โอเคค่ะ ขึ้นมาที่พระธาตุดอยคำนะคะ
จะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงขึ้นไป
ซึ่งพระธาตุดอยคำเนี่ยก็จะมี
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
หลวงพ่อทันใจซึ่งก็ไว้มาขอนะคะหรือว่าใครจะบนต้องก็บนไว้เหมือนกัน
การแก้บนก็เหมือนกัน ข้าพเจ้านี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวง
<laughs> วันนี้ก็เลยมาแก้บนนะคะต้องสั่งมะลิ
ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
เมื่อกี้ก็อุบิเหตุนิดนึง คือสั่งมะลิไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วเผอิญว่าเมื่อกี้อยู่ๆก็โทรไม่ได้โทรไม่ติดเขาไม่รับสายเลย
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กล่าวว่า
ก็เลยต้องสั่งเจ้าใหม่ แต่ว่าก็พอดีก็ทันค่ะ เขาก็ทำให้ได้ทัน
แล้วก็เอาดอกวัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยค
ได้แล้วนะคะมาลัยที่เราจะแก้บนกัน ของคุณพ่อ 100นะคะ
ำพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ของคุณแม่ 600 ค่ะ ของคุณลูกของต้อง 400ตอนนี้นะคะก็ไหว้แก้บนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไหว้พระ ในอุโบสถเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ออกมาข้างนอกค่ะมาชมวิว
บูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ไกลไปบอกว่าถ้ารูปดีๆมันจะดัง ได้ยินปะ
แดนไกลเพื่อมาขอพรขอ มาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3
ดังละ
ดอกเท่านั้นเอง
เฮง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 
แล้วก็ขอพรจากท่าน
ไม่รู้ว่าลูกไม่ดัง
เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา
ตีเลย
ข้าพเจ้า
จบไปแล้วนะคะกับรื่นเริงกับต้องณเชียงใหม่ EP นี้นะคะก็หวังว่าเนาะถ้าเกิดใครได้ดูนะคะลองตามรอยไปก็ได้นะลองไปเที่ยวกันดูนะคะสวนดอกไม้จริงๆนะถ้าให้แนะนำนะไปที่สวนป้าเอี้ยงนะคะที่เดียวเนี่ยบอกเลยว่าอยู่ครบจบที่ป้าเอี้ยงได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ feel ที่แตกต่างกันไปก็แถวนั้นสวนดอกไม้ตรึมค่ะก็ลองไปดูแล้วกันนะอยู่ใกล้ๆติดๆกันหมดเลยนะแล้วก็กาแฟ อย่าลืมนะคะ ตามรอยต้องไป เพราะว่ากาแฟเขาอร่อยมากเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ วันนี้ขอตัวก่อน โอ้ อย่าลืมไลค์ แชร์ Subscribe ให้ต้องด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณมาก ขอบพระคุณค่ะ ไปแล้ว บาย